ผู้ไม่ต้องทะเลาะวิวาทกัน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่ากล่าวถ้อยคำที่เป็นเหตุให้ยึดถือแตกต่างกันว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ท่านรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก คำควรกล่าวก่อน ท่านกล่าวทีหลัง คำควรกล่าวทีหลัง ท่านมากล่าวก่อน คำพูดของท่านจึงไม่เป็นประโยชน์ คำพูดของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ ข้อที่ท่านเคยถนัดมาแปรปรวนไปเสียแล้ว ข้าพเจ้าแย้งคำพูดของท่านแหลกหมดแล้ว ท่านถูกข้าพเจ้าข่มแล้วเพื่อให้ถอนคำพูดผิดๆนั้นเสีย หรือท่านสามารถก็จงค้านมาเถิด ดังนี้ พวกเธอไม่พึงกล่าวถ้อยคำเช่นนั้น เพราะเหตุใดเล่า เพราะเหตุว่าการกล่าวนั้นๆ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ ความสงบ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอจะกล่าว จงกล่าวแต่เรื่องที่ว่า ความทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ และข้อปฏิบัติเครื่องให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ดังนี้ เพราะเหตุใดเล่า เพราะเหตุว่าการกล่าวนั้นเป็นการกล่าวที่ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ ความสงบ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพานแล